ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ตีสองนะครับ เราอยู่ที่ ป๊อปปูล่าคอนโดท่านผู้ชมที่เคารพครับ นี่ จอยอทั้งรถยนต์ผสมผสานกันท่านผู้ชมที่เคารพครับ ใครมาก่อนก็จอดก่อนนะครับ นี่ ใครมาทีหลังเสียม้าพี่น้อง อ่า ใครอยู่ก่อนส่วนมากจอยอเยอะนะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ นี่ครับ อยู่คอนโดแบบนี้ก็อย่างนี้นะครับ เมื่อสิบปีก่อนท่านผู้ชมครับ โอ้โหโจรชุกชุมท่านผู้ชมครับ รถอ่า ตระกูลโซนิกโอ้โหไม่อยากพาก ท่านผู้ชมที่เคารพครับ นะครับ เมื่อปีห้าหนึ่งโอ้โซนิกกำลังฮิตเลยท่านผู้ชมครับ โซนิกกับอ่านูโวนะครับโอ้แข่งกันเลยพี่น้อง โอ้โห มี ขโมยเก่งมากเลยนะท่านผู้ชมนะครับจอนี้ หายทุกคืนนะพี่น้องนะ ถ้าใครระบบล็อกไม่ดีเรียบร้อยนะ มันต้องล็อกสามชั้นทั้งล็อกดิสแล้วก็ อ่าล่ามโซ่ไว้ด้วยใส่สายยูไว้นะดูคอนโดพี่น้อง อย่าว่าแต่มอเตอร์ไซค์นะท่านผู้ชมที่เคารพครับ รถยนต์ท่านผู้ชมที่เคารพครับที่ออกช่องเจ็ดด้วยนะครับ โอ้โห เอารถยนต์เอาหินมารองล้อทั้งสี่ล้อไม่เหลือสักล้อเลยเอาไปขายท่านผู้ชมครับเอาล้อรถยนต์ไปขายนะครับ เมืองทองมันโหดร้ายยิ่งนักนะครับ ถ้าพวกท่านผู้ชมไม่ เคยเห็นนะครับเคยออกข่าวอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอ้โหรถยนต์ อ่าล้ออะไร ล้อทั้งล้อล้อจริงนะครับ โอ้ทั้งสี่ล้อเลย ตื่นเช้ามามาดูอ้าวหายหมดออกข่าวเลยพี่น้องเอ้ย อืมไม่ธรรมดาครับพี่น้องโอ้มีสายตรวจด้วย เดี๋ยวเลย นี่ครับผมครับแต่ก่อนฝั่งนี้เป็นตึกร้างนะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ เดี๋ยวนี้เขามารีโนเวทเป็นคอนโดโอ้อย่างสวยงามเลยนี่นี่นี่ตึกนี้เป็นตึกร้าง นะครับ เนี่ยครับฝั่งนี้เป็นตึกร้างนะครับเห็นไหมครับ อืม สายตรวจออกตรวจการแล้วโอ้โห สายตรวจตรวจการไปแล้วเนี่ยเนี่ย โอ้โหมีสายตรวจคอนโดพี่น้องนะ เลาะลาดตระเวนภายในป๊อปปูล่าคอนโดเมืองทองธานีนะครับ นี่ตึกใหม่เปลี่ยนเป็นคอนโดแล้วพี่น้องเห็นไหมครับตึกนี้แต่ก่อนเรียกชื่อว่าไพลิน นะครับไพลินสี่ โอ้แต่ก่อนนะครับเขาก็ จ้างรอพอไปนั่งเฝ้าข้างล่างเพราะว่า นะครับ อยู่กับอ่าสุนัขอย่างเดียวท่านผู้ชมที่เคารพครับเดี๋ยวนี้เขามารีโนเวทใหม่เป็นคอนโดโอ้ยสวยน่าอยู่โอ้โหแจ๋วเลย อืมสุดยอดมากๆเลยเห็นไหมครับ โอ้ความเจริญรุ่งเรืองผ่านมาครับก่อนเป็นป่าเห็นไหมครับ ท้ายเขาก็มาสร้าง เรียบกับ อ่าคลอง นะครับ คลองประปา ก่อนเป็นป่าพี่น้องเดี๋ยวนี้โอ้โห สร้างหมู่บ้านอย่างหรูหรากันเลยทีเดียวพี่น้องนะ โอ้โหแจ๋วเลยพี่น้อง มีแต่คนรวยนะที่ซื้อได้นะบ้านนั้นแพง ครับตังค์ไม่ถึงซื้อไม่ได้นะ ครับผ่อนก็เหมือนกันนะครับผ่อนก็น่าจะหลายหมื่นนะถ้าผ่อนนะ โครงการบ้านเดี่ยวนะครับแล้วก็ นี่ครับแถวนี้พี่น้องนะ โอเคนะครับ ขอจบไว้ที่เสาไฟฟ้าแรงสูงเลียบคลองประปาพี่น้อง โอ้โห ครับฝั่งนี้ครับ เป็นพื้นที่ของนนทบุรีถ้าเราข้ามคลองประปาไปก็จะเป็นเขตกรุงเทพนั่นเอง ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ท่านแปรรายงานที่เมืองทองธานี ครับผม